รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมียมีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มาเพราะว่าเมียไม่มี เมียมีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาเจอจากกับพวกเราในรายการสมาคมเมียจ๋า
พี่ขอเปิดประเด็นก่อนเลยนะวันนี้
ว่า
อยากจะถามว่าเมียจ๋าแต่ละคนของเราเนี่ยฮะเราก็เห็นอยู่ว่าหน้าตาสวยกันอย่างเงี้ยเนี่ยนะ
ทำไม คะทำไมคะ
เวลาเลือกสามีเลือกจากอะไร
เอาเจ๊ก่อนไหม
อ่าเรียงมาเลยเรียงมาเลย
เตี้ยล่ำดำถึกเล็กสั้นขยันซอยไม่อร่อยแต่ให้เยอะ
โอ้โห
เอ๋เหรอ จะดูที่นิสัยมากกว่า
แล้วจับหน้าทำไมจับหน้าทำไม
ว่าเข้ากับเราได้ไหมคือแบบว่าดูเป็นแบบว่าเป็นครอบครัวผู้ชายอบอุ่นหรือเปล่าเรื่องหน้าตาเป็นเรื่องรองไม่ได้เรื่องหน้าตา
โอ้โห
ได้พระเอก
พระเอกซะขนาดนั้น
ล่อพระเอก
เออวุ้นอ่ะ
แค่เหมือนแบบคุยกันแล้วแบบมันมันรู้สึกว่าเรารับข้อดีข้อเสียของเขาได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะบางคนเนี่ยเราเราคบกับเขาแป๊บเดียวพอมีข้อเสียปุ๊บเราก็แบบไม่เอาละแสดงว่าเราไม่ได้รักเขาจริงแต่อันนี้เราพิสูจน์กันด้วยความรัก
ตาย
หวานไม่ตลาดหรอจริง ๆ หนูชอบคนแบบชิลๆสบายๆแล้วก็
พี่จินเป็นคนอย่างนั้น
เออแล้วก็รักคนรอบข้าง เพราะว่าเราจะเป็นคนเพื่อนเยอะแล้วเขาต้องรักคนรอบข้างที่เรารักแล้วก็จิตใจดี
แม่เยอะเนอะ
ไม่นินทาใครเพราะเรานินทาเยอะแล้ว
เยอะละเยอะละได้มาครบละ
เริ่มเยอะแล้ว
พี่ตั๊กล่ะ
โอ้ยแหมพี่ก็ง่ายๆดูพี่นุ้ยสิหล่อพี่เลือกตรงนั้นแหละ
และอะไร
เลือกที่หน้าตา
เลือกที่หน้าตา
อย่างอื่นค่อยว่ากันทีหลังสอน
ใช่ดิฉันเลือกผัวเพราะภายนอกอย่างเดียวเลย
ทำไมถามทำไมหรอ
ไม่ใช่คือพี่ก็ถามไปงั้นแหละแต่เอาเข้าจริงๆนะพี่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็เลือกจากนิสัยกันนั่นแหละแต่ว่านี่เมียจ๋าคนสวยของเราในวันนี้เขาจะไม่ดูที่หน้าตาเลย
ค่ะ
เขาบอกว่าคู่นี้เป็นคู่ที่เรียกว่ารักแท้
ไม่แพ้
ไม่แพ้หน้าตา
ว้าว
อยากรู้จักไหมว่าเขาเป็นใคร
ใครคะ
เอาเลยค่ะไปพบเขาเลยพี่สุเทพแล้วก็พี่ป๊อป
เย้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่สุเทพเป็นสามีจ๋าที่ผู้ชายหลาย ๆ คนต้องอิจฉาเพราะดูเมียจ๋าซะก่อน
โอ้สวยงาม
เอาจริง ๆ พี่พี่เขาถูกสเปคพี่ตรงไหนอะหนูถามจริงๆเหอะ
ถูกสเปคเหรอคะหนิงคือไม่มีสเปคอ่ะ
อืม
ของพี่ป๊อปเองใช่ไหมพี่ป๊อปไม่มี
ใช่ ป๊อปไม่มีสเปค แต่ป๊อปก็ไม่ได้คิดว่าจะได้สเปคแบบนี้ ไม่ได้คิดว่าจะได้ขนาดนี้
พี่สุเทพไม่ใช่สเปคแล้ว แต่อยู่กันมาถึง
สิบเก้า ปีค่ะ
อ่านั่นไง
ปีที่สิบเก้า
สิบเก้าปีตั๊กกับนุ้ยกี่ปี
ของตั๊กกับพี่นุ้ยนี่ประมาณ สิบหก ปีแล้วมั้ง
ก็นานนะ
นาน
แต่การที่อยู่กับพี่นุ้ยมา สิบหก ปีเนี่ยเพราะคำคำเดียวเลยนะ
คำว่ารัก
พลาด
นี่
เดี๋ยวเขาเสียใจหรอก
แต่จะบอกว่ามีมีลูกสาวแล้วด้วยใช่ไหมคะอายุเท่าไหร่คะ
สิบหกแล้วค่ะ
สิบหก
โอ้สาวแล้ว
เป็นสาวแล้วน้อง
สาวแล้ว
น้องฟลุ๊ก
น้องฟลุ๊กครับ
จะบอกว่าอยู่กันมานานขนาดนี้นะคะ แต่เขายังหวานกันทุกวันนะ มีการเอาใจกันตลอดเวลาเลย พี่ป๊อปทำอะไร
คือชงกาแฟให้ทุกเช้า
กาแฟ
แค่นั้นเอง
ดูแลอาหาร
แค่นั้นเอง
ใส่กาแฟใส่เมดใส่ใจใส่รอยยิ้มและหัวใจลงไปด้วย
เออแค่นี้ก็พอแล้วเหรอ
ทำไม
ส่วนมากส่วนมากเช้าๆผมจะไม่อาหารไม่ค่อยกินนะกาแฟถ้วยนี้อยู่ได้ทั้งวันนะ
โอ้
เคยทำอะไรหวานๆให้
ทำบัวลอย
ไม่ใช่
เอาใจยังไง
เอาใจ
เมื่อก่อนเราจะมี
ดอกไม้ให้ทุกวันวาเลนไทน์
ดอกไม้
อ๋อ แล้วเดี๋ยวนี้ฮะ
ก็ยังมีอยู่ฮะ
ช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวมาคุยกันต่อเพราะว่าเขาคู่นี้เกือบเลิกกันเพราะหน้าตาเพราะหน้าตาเออเดี๋ยวเคลียร์กันช่วงหน้าสักครู่ค่ะ
โอ้เพลงเข้ากับใบหน้าผม
เลยค่ะไหนบอกว่ารักแท้ไม่แพ้หน้าตา
แต่ทำไมถึงจะต้องเลิกกันเกือบเกือบเลิกกันเพราะหน้าตา
ทำไมทนแรงกดดันไม่ไหว
เป็นไง
แบบเหมือนเราไปเดินห้างพอตัดสินใจจะคบอะค่ะพอไปเดินตามห้างอย่างเงี้ยมันมีพูดไล่หลังเราอะแบบคบเพราะเงินหลอกเอาเงินว่าเราเป็นผู้หญิงกลางคืนแล้วทีเนี้ยมันจุดประเด็นมันก็คือเราไม่ใช่คือเราเรียนหนังสือพ่อแม่เราส่งเรียนมาเราก็เลยมันทนตรงนี้ไม่ได้มากกว่า
แล้วไปเข้าใจกันหรือให้กำลังใจหรือยังไงกัน
แรกขอเลิกขอเลิกเลยพี่แหม่มบ่อยมาก
แล้วคนนี้เขายอมเลิกไหมตอนนั้น
ตอนแรกๆไม่ยอมค่ะวุ้นจนมันบ่อยขอบ่อยขอบ่อยเข้าเขาก็เลยบอกว่าก็โอเคอย่างนั้นก็ถ้าเกิดถ้าเกิดป๊อปทนตรงเกี่ยวกับหน้าตาไม่ได้เพราะว่าหน้ามันเปลี่ยนไม่ได้ไง
ไปเกาหลีไหมเกาหลี
เขาก็จะไปอย่างนี้
เขาก็ยอมก็ต่างคนต่างไปแต่ถ้าเกิด
หันเป็นดินน้ำมันเลย
เดี๋ยวพี่เทพทำไมตอนนั้นถึงยอมเลิกกับเขา
ก็คือสงสารเขาไง
เข้าใจเขาเนาะ
ไปไหนก็เจอแต่เสียงแบบนี้ไปไหนก็เจอแต่คนพูดแบบนี้เขาก็รับรับไม่ได้
แล้วกลับมาคืนดีกันได้ยังไง
กลับมาคืนดีกันได้ยังไงก็
มันมันมันกลับ
คุยอ่ะ
ไม่มันกลับมาหากันเองพี่แหม่มมันเราเชื่อเรื่องพรหมลิขิตใช่คือมันห่างกันไปแล้วด้วยไม่มีการโทรก็ สามสี่ เดือนนะคะพี่เทพแบบเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย
ค่ะ
แล้วอยู่กับเขาเนี่ยมันเหมือนกับเขาเขาตามเราตลอดเขาห่วงเราตลอดอ่ะมันไม่เหนื่อยอ่ะวุ้นคือมันไม่เหนื่อยกับการที่อย่างเราเราก็เคยมีแฟนมาเราต้องตามเขาตลอดอย่างเงี้ย
อารมณ์ขันด้วยหรือเปล่าอารมณ์ดีด้วยหรือเปล่า
ใช่ใช่เขาบอกตลกคารมใช่ไหมพี่ตั๊ก
คารมดี
คารมดี
เอ๊ะแล้วช่วงที่ห่างกันไป สามสี่ เดือนพี่เทพไปไหนกลับไปดาวพี่หรือว่า
ดาวอังคาร
ไม่ใช่มนุษย์ต่างดาว
เมียจ๋านะคะ love สามีจ๋าสุดๆแบบนี้นะคะแต่ตอนจีบใหม่ๆเนี่ยนะคะใจแข็งหน้าดูกว่าจะจีบติดนะเล่นนี่เขาบอกว่าหน้ามืดนะหืดขึ้นคอเลยยังไงคะ
จีบยากครับเขาตอนนั้นเขาเพิ่งเรียนจบใหม่ๆด้วย
สวยด้วยอ่ะ
เรียนจบตอนนั้นเราไปเจอกันที่ทางช้างเผือก
พระรามเก้า
ใช่
ตอนนั้นเป็นพระรามเก้าพลาซ่า ผมไปเล่นตลกเขาเขาเรียนจบใหม่ๆก็ไป
ไปดูตลก
ดูตลกครั้งแรกถามว่ารู้จักพี่เทพไหมรู้จักค่ะแต่ก็คือ
ไม่ได้รู้จักส่วนตัว
ก็ดูใน
ไม่ไม่แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นตลกในดวงใจเอางี้ละกันคือแต่ก็คือรู้ว่าเป็นเขาเราก็ไปดูปกตินั่งดูปกติก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนกลับรู้สึกจะตีสองกำลังรอเด็กรับรถมาแล้วพอเด็กรับรถเอารถมาให้เราเปิดเราจะปิดอย่างเงี้ยค่ะพอเราเข้าไปนั่งรถมันมีมือเนี่ยมืออย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยมากั้นกั้นประตูไว้อย่างเงี้ยไม่
เราตัวเองเป็นปอณัฐวุฒิ
ปอยังไม่กล้าทำแบบนี้เลย
จับอย่างนี้เราเราก็จะจะ
จะปิด
เราก็
ตกใจเนาะ
ทักทายทักทายรอดักอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวสิยังไม่ทักเลยพอเงยหน้าก็ มันประมาณนั้นคือ
นั่นเยอะไป
ตกใจตกใจ
มันทำอะไรไม่ถูกจริงนะคือเราก็ทำไมคะ
ทำไมคะ
จะกลับแล้วเหรอครับเขาพูดอย่างนี้ขอเบอร์หน่อยสิครับเขาบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรค่ะพี่อ่าทีนี้ควักเลยค่ะอย่างนั้นไม่เป็นไรเอาเบอร์พี่ไปนะนำบัตรอันน้อยๆประมาณแบบ
สมัยก่อนตลกเขาจะมีนำบัตร
แล้วก็ไม่ให้กับมือเราไม่รับนี่คะเอาไปวางไว้ที่คอนโซลยื่นไปวางแล้วก็ปิดประตูให้เราเราได้รอๆอย่างเงี้ยไม่รู้ทำมาเราเป็นไรที่เท่าไหร่นะแต่ทีเนี้ยเขาอะได้เบอร์พี่จากเพื่อนไปแล้ว
ทีนี้โทรเลยเช้าเย็นเช้าเย็น
โทรทุกวันโทรทุกวันเขาโทรผมผมวิธีการโทรคุยของผู้ชายอย่างผมเนี่ยผมจะผมจะพูดไม่เยอะเราบอกว่าดีครับเออยังประมาณนี้กินข้าวยังโอเคนะถึงโทรทุกวันทุกวันทุกวันคนเราเนี่ยประจำวันทุกวันเป็นอย่างนี้วันไหนถ้าไม่โทรสักวันหนึ่งเนี่ย
มันรู้สึกประหลาด
รู้สึก
แผนเหรอเนี่ย
พอลุก
แผนแผน
พอพออีกวันโทรไปปุ๊บเนี่ยจะถามเลยเอาเมื่อวานหายไปไหนมา
คิดถึงนะเนี่ย
เริ่มผูกพันไง
เติมทุกวันถึงมันจะน้อยแต่เติมบ่อยๆเนี่ยมันก็เต็ม
โอ้ยอารมณ์เขานะ
อะไรที่ทำให้ตัดสินใจขยับฐานะมาเป็นแฟน
ก็สงสารค่ะคือที่เริ่มจากจากเริ่มทานข้าวด้วยกันแล้วบ้างเขาก็เชียวเขาก็ชวนถามว่าเสาร์นี้ว่างไหมเขามีถ่ายละครที่เมืองกาญภาพหนึ่งอ่ะที่เห็นอ่ะคือเราเขาก็เล่านะคะว่าเขาไม่ไม่ปกติอะไรอย่างเงี้ยผิวอะไรอย่างเงี้ยไม่มีไม่มีรูขุมขน
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเนี่ยร้อนนานๆคุยนานๆเนี่ยก็ต้องเดี๋ยวเขาต้องเดินออกละหรือไม่ก็ต้องน้ำน้ำดื่มเนี่ยน้ำดื่มก็ต้องรอ
เราไปดูเขาถ่ายแล้วพอเขาสั่งคัดเนี่ยมันจะมีทีมงานยกกระติกอ่ะแล้วซึ่งในนั้นอ่ะมันมีน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆแล้วก็ผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่ๆมา
ทีมงานจะรู้
เขาเอามาโปะอย่างเงี้ยเราก็อุ้ย
เกิดอะไรขึ้นเนอะ
เออทำไมคือเขาเป็นเยอะขนาดนี้เลยเหรอแล้วเขาต้องทำงานอย่างนี้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละค่ะมันเริ่มจากสงสารนะไม่รู้ด้วยนะว่ารัก รักกันตอนไหนอ่ะมันมันไปแบบนี้ค่ะมันไปแบบ
เลยเริ่มเป็นห่วง
ใช่ใช่
เข้าทางเลยใช่ไหม
เข้าทางเลยทำตัวน่าสงสารปะเนี่ย
ชีวิตจริงพี่เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
โอ้แต่ว่าพอเริ่มเปิดตัวกันทางบ้านทั้งสองฝ่ายว่าไงบ้างคะเพราะว่าเห็นทางฝ่ายพ่อแม่พี่ป๊อปเขาไม่ปลื้มเลยตอนแรก
ไม่รู้เลยมารู้อีกทีคือมันขึ้นหน้าหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่ง
จริงเหรอ
ทุกฉบับ
ลงรูปเลย
ใช่แม่เขาก็เลยไหนกลับมาคุยกันซิคือมันอะไรเนี่ยคือเขาเขาคงรับไม่ได้ด้วยมั้งป๊อปคิดว่าหนึ่งตลกตอนนั้นก็คือตลกเจ้าชู้
แล้วเคลียร์กับครอบครัวยังไง
ก็กลับไปอยู่บ้านค่ะแม่เอากลับมาเลยคือไม่ให้มาเลยคืออยู่บ้านใช่ก็อยู่บ้านได้สักประมาณ สองสาม เดือนกลับมาหาเขาเองคือก็กลับขึ้นมาเออใช่
เห็นไหม
ห่วงอะเนาะ
ถ้าถามว่า
มีอะไรดี
ผ่านตรงนั้นมาได้ยังไง
พอพอกลับมารอบสองเนี่ยแหละค่ะก็พี่ทีนี้พี่เขาลงไปเลย เล่นตลกเสร็จตีห้าขับรถกันสองคนลงไปเขาไปพูดไปคุยกับแม่เองโดยที่ไม่มีผู้ใหญ่ไปด้วยเขาคุยของเขาเองเลยว่าเดี๋ยวเขาขอเคลียร์งานเดี๋ยวขออะไรเดี๋ยวมาแต่งงาน
จากนั้นก็ถือว่าเราก็ได้ได้เคลียร์
เริ่มเสร็จแล้ว
เริ่มมีความมั่นคงในการใช้ชีวิตที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน
ใช่ก็ก็ตั้งแต่คุยกับแม่แล้วพอกลับมาก็คือคบกับเขาเลยมันก็เป็น
น่ารักนะฟังเรื่องแล้วนะพี่
มันคืออย่างเงี้ยพี่ตั๊กคือเขาเรียกอะไรคือสเปคตัวเองอ่ะไม่คือเรื่องเรื่องหน้าตาไม่มีเลยขอแค่ว่าขอความเป็นผู้ใหญ่มาก
แต่พี่ตั๊กก็เหมือนป๊อปนะพี่ตั๊กจะไม่มองคนภายนอก
ใช่ค่ะ
มันจะมีอะไรอย่างหนึ่งที่สามารถชนะใจเราได้ความดีอะไรเงี้ย
นุ้ยนุ้ยสุดยอดเลยน้องพี่
เอาตัวเองก่อนเอาตัวเอง อยากจะบอกว่าคุณผู้ชมขาคู่นี้เนี่ยกว่าเขาจะฟันฝ่าอุปสรรคกันมาในเลือดตาแทบกระเด็นเลยนะคะแต่เห็นพี่เทพของเราเนี่ยนะคะรักเมียขนาดนี้เนี่ยนะคะแต่ก็ยังไม่ทิ้งลายมีซุกอีหนูไว้ด้วยในช่วงหน้ารู้กัน
เกี่ยวอะไรกับบีบีคะ
เกี่ยวอะไรกับบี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 นี่คือ
ครีมกันแดดค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
โทรศัพท์โทรศัพท์
ช่วงช่วงที่มันมีช่วงที่บีบีใช่ไหมโทรศัพท์บีบีคือเราก็ใช้ไอ้แล้วเราก็ถามเขาว่าเฮ้ยพ่อไม่เปลี่ยนเหรอเปลี่ยนด้วยสิอ่าไม่เอาเงียบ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 หยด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 เราก็เลยแบบเขาบอกไม่เป็นไรหรอกแม่พ่อใช้อย่างนี้ธรรมดาก็พออุ้ยเราก็เฮ้ยเออดูดีเนาะอะไรเงี้ยให้เมียให้เมียตัวเองก็ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยมันโอ้มันผ่านไปนานมากนะพี่ตั๊กคือเป็นปีอะไม่ต้องหัวเราะแล้ววันหนึ่งนั่งดูทีวีอยู่ที่ห้องรับแขก
ค่ะ
ติ๊ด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 เอ้าของฉันก็อยู่ตรงนี้นี่หว่า
ของใครวะ
ตามเสียงตามเสียงยกโซฟายกอะไรหมดเลยมันอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อในร่องไม้
ไม่ใช่มันหล่นซอกทีนี้ขึ้นมาดูโอ้โห
ของขึ้นแล้วของ
อะไรอะไร
ไม่ลบบ้างเหรอพี่แชทเชิดเนี่ย
พี่ทำไมพี่ร้ายอย่างเงี้ยหลอกได้เป็นปีเลยแล้วพี่จัดการยังไงคะ
คือป๊อปเป็นคนอารมณ์ร้อน โทรศัพท์เลย กลับมาเดี๋ยวนี้ สรุปวันนั้นไม่ได้ทำงานค่ะต้องวนรถ
ต้องเคลียร์ไม่งั้น
กลับมาที่บ้าน
ทำงานไม่ได้
ดึงซิมออกเอาซิมเก็บนะเอาซิมเก็บเพื่อที่จะเอามาเช็คเอามาใส่ของเครื่องตัวเองไงแล้วเช็ค
โอ้แต่ละ
พี่
ก็ไม่ธรรมดา
แต่เอาเครื่องอ่ะโยนทิ้ง โยนทิ้งน้ำ นี่กลับมาถึงก็ อะไรแม่มาแบบนิ่มๆไม่มีอะไรก็แค่โทรศัพท์อ้าว แล้วตอนแรกบอกให้ใช้ทำไมไม่ใช้ทุกวันนี้ยังไม่รู้เหตุผลเลยนะว่าทำไมต้องแอบทำ
คุณพูดแล้วครับผมว่าทำไมต้องแอบทำครับผม
อนุญาตแล้วค่ะ
ก็คือเขาตอนนั้นนิยมเล่นงานบีบีตอนแรกก็ไม่คิดที่บอกไม่ไม่ซื้อก็คือไม่เล่นก็คือกะจะไม่เล่นพอเห็นแบบเฮ้ยเยอะๆมาเล่นเข้า
เห็นพิตตี้เล่นเยอะ
ไม่แล้วเดี๋ยวประเด็นคือทำไมถึงมีแต่พิตตี้ในนั้นอ่ะ
มีอย่างอื่นก็มีมีงานก็มี
ทำไมต้องแอบครับผม
แค่ยังไม่ได้บอกไม่ได้แอบ
ปีนึง
ครับ
ก็ทำงานไง
ไม่ว่างบอก
โอ้ยพี่ป๊อปจะเลิกเลยไหม
ตอนนั้น ก็โอ้โหแบบเคลียร์กันหนักเหมือนกันนะนี่เขาก็ง้อสุดๆเลย
พี่เทพก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะคะสมัยคบกันใหม่ๆเนี่ยลงทุนเลยแอบไปส่องอยู่ตรงข้ามห้องของพี่ป๊อปเลยไปเช่าห้องอยู่เลยเหรอพี่
ห้องคนอื่นไปขอเขาอยู่
แล้วรู้จักเขาปะคะ
ไม่รู้จักอันนี้เจ้าของพอเราพอเรามีข่าวออกไปแล้วอะเจ้าของห้องนั้นนะคะที่ตรงข้ามกับห้องป๊อปอะเขามาบอกว่าพี่ป๊อปรู้ไหมพี่เทพมาขอดูพี่ป๊อป อยู่ที่ห้องหนูก็คือพอเขาพอเขาเข้าไปห้องฝั่งตรงข้ามเขาก็จะโทรเช็คป๊อปว่า
จริงเหรอ
ป๊อปตอนนี้ป๊อปอยู่ไหนถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเขาเหมือนเขาจะจับโกหกเราพี่แอมเหมือนว่าถ้าเกิดถ้าเกิดเราอยู่ในห้องเขาคงอยากจะเช็คว่าเราเป็นผู้หญิงยังไงอะไรอย่างนี้มั้งแต่เขาไม่บอกว่าเขาอยู่ห้องตรงข้ามเขาจนคบกันเขาก็ไม่บอกนะว่าเขาอยู่ห้องตรงข้ามเจ้าของห้องอะค่ะมาบอกเอง
แล้วเจ้าของห้องก็ได้ไปอยู่
ก็นั่นไม่รู้เนี่ยไปทำอีท่าไหนอะค่ะ
บอกว่าขอ ความช่วยเหลือนิดนึงอยากรู้รายละเอียดกับแฟนผมห้องตรงข้ามเขาก็เคยเห็นไงว่าเราเคยมารับส่งเขาเลยเชื่ออะไรอย่างนี้
แล้วไปทุกวันไหม
ก็ ถ้าสงสัยเมื่อไหร่ก็ไป
แล้วจับผิดได้ไหม
ไม่ได้
เห็นไหมล่ะ
เขาหึงมาก
ขนาดยังไงคะ
อย่างสมมติรถจอดติดไฟแดง
ติดไฟแดงติดไฟแดงไม่ได้เลยเป็นเรื่องเลย
ปกติปกติคือเรานั่งรถใช่ไหมพี่ตั๊กคือเราก็ต้องมองซ้ายมองขวาหนิงคือมองไปมาอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดรถข้างๆมันเป็นผู้หญิงไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่ถ้าเป็นผู้ชาย
มันมีอยู่ครั้งหนึ่งหันไปบันดันเป็นผู้ชาย ไอ้นี่ไม่ทำงานเลยค่ะเลี้ยวรถกลับบ้าน
อะไรวะพี่ ทำไมอ่ะแค่ข้างรถเป็นผู้ชายแล้วไง
ด้วยความที่ที่เราหวงห่วงหลายๆอย่างของเรา มันทำให้มีความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมาก็ไม่รู้จะมีขึ้นมาทำไมมีแล้วก็เจ็บปวดแล้วก็กดดันตัวเอง
เออกลับบ้านอารมณ์เสียฟาดงฟาดงาน
แต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่าเรื่องหึงหวงไม่มีแล้วเพราะว่าได้ข่าวว่าพี่เนี่ยไปห่วงผู้หญิงคนอื่นแทน
อ๋อ ลูกสาวเลย
อ๋อ
กำลังเป็นสาวด้วยเนาะ
เป็นห่วงเป็นห่วงมากกว่าโดยเฉพาะใน
ลูกผู้หญิง
ผู้หญิงด้วยมันมีหลายๆอย่างถ้าผู้ชายก็ยังปล่อยอะไรได้แต่ผู้หญิงเนี่ย ต้องกรณีพิเศษเลย
ห่วงขนาดไหนคือแบบว่าพี่เทพมีเรื่องหนึ่งเลยที่แบบยื่นคำขาดไม่ให้น้องฟุกทำ
ชอบไปยุ่งกับลูกเรื่องเกี่ยวกับแต่งตัวซึ่ง มันมีอยู่ครั้งหนึ่งป๊อปไม่ได้ไปด้วยเขาไปกินข้าวกับลูกสองคน แล้วน้องฟุกบอกแม่ กินข้าวไม่ได้มีความสุขเลยถามทำไมอะลูกเสื้อยืดธรรมดานะคะแต่เพียงแต่ว่าคอมันแค่นี้ก็คือเด็กผู้หญิงเขาก็อยากใส่คอกว้างแค่นี้ พ่อก็เอื้อมมาอย่างเงี้ยนั่งตรงข้ามกันเอื้อม
ไม่ได้เป็นอันกินข้าวเลยใช่ไหม
แล้วเขาเวลาลูกจะเดินออกจากบ้านเขาจะต้องถามว่า จะใส่กางเกงตัวนี้ไปจริงๆหรอทั้งๆที่ลูกตัวเองก็ไม่ได้แต่งตัวโป๊ <laughs> ลูกก็จะออกการแบบแล้วน้องฟุกก็พูดที่ตัวเองมองชอบมองแต่พวกสาวๆใส่สั้นๆอะไรอย่างเงี้ยนี่ไม่ได้สั้นคือลูกเขาลูกเขาก็จะแอบแซวอย่างเงี้ย
จริงๆตอนเด็กๆน้องน้องน้องฟลุกเอง พี่ป๊อปกลัวกลัวว่าลูกจะมีปัญหาอยู่เรื่องนึง
กังวลพี่แหม่มคือเรากังวลว่าคือมีลูกอะเนาะเราก็กลัวว่าลูกจะหน้าตาอย่างนี้ไหม
ผู้หญิงเขาบอกว่าผู้หญิงจะหน้าเหมือนพ่อแต่ผมผมไม่กังวลนะ เพราะยังไงก็ลูกเราเพราะยังไงก็เกิดมาเป็นคน ถ้าเรากังวลว่าหน้าตาแบบนี้ทำอะไรไม่ได้เราก็คงไม่มีลูกแล้วล่ะตัวเราเองก็คงทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ
แต่ออกมาก็น้องก็สวยแต่ว่าพอน้องเข้าโรงเรียนหรือช่วงเด็กๆเนี่ย พี่ป๊อปเองก็เคลียร์กับน้องเหมือนกัน
ด้วยความที่พอเขาเริ่มอ่านหนังสือเป็นเริ่มเข้าอนุบาลป๊อปก็จะบอกเขาป๊อปกับคุณยายคือแม่ป๊อปที่เลี้ยงเราก็จะบอกว่าเนี่ยถ้าเวลาสองทุ่มเนี่ยพ่อบ้านอื่นเขานอนพ่อเพื่อนหนูเขานอนกับลูกแต่ก็คือพ่อหนูต้องออกไปทำงานหาเงินหนูมีทุกอย่างหนูได้เรียนโรงเรียนดีๆหนูมีข้าวมีของใช้ก็เพราะพ่อนะลูกอะไรอย่างเงี้ยถ้าพ่อนะพ่อหน้าตาอย่างนี้พ่อถึงทำงานหาเงินให้หนูได้ขนาดนี้คือจนทุกวันนี้ก็บอกค่ะคือบอกบอกตลอด
คนเราจะเกิดมาหน้าตาแบบไหนก็แล้วแต่ แต่ถ้าเป็นคนเก่งเป็นคนดี มันก็ไม่มีใครว่าอะไรได้
แล้วพ่อเป็นฮีโร่ของเขาไหม
ใช่ใช่
เป็นเลยนะจะบอกให้
เขาเขามีเขาเคย
หน้าตาดีแล้วไปทำไม่ดีอย่างเงี้ยมันก็น่าที่จะรังเกียจ
อันนั้นน่าจะน่าจะประนามมากกว่านะ
นึกออกไหม
ปัญหาของ
เรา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 ผมไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะ แต่ว่าผมทุกวันนี้มาถึงตรงนี้ ผมก็เชื่อมั่นในหน้าตาแบบนี้ ที่มาอยู่ตรงนี้ได้
เขาเคยน้องฟุ๊กเขาเคยพูดในในคลาสของภาษาอังกฤษค่ะเขาบอกว่าพ่อเขาคือซูเปอร์ฮีโร่
อุ้ยน่ารักไหมแต่ว่าสุดท้ายนี้ค่ะก็อยากจะให้พี่เทพนะคะแล้วก็น้องป๊อปของเราฝากแง่คิดในการครองคู่ให้กับ
ใช้ชีวิตคู่
อภัยอะค่ะพี่แหม่มคืออภัยแล้วก็เข้าใจยิ่งพอจำนวนปีมันเยอะขึ้น คือมันมันต้องเข้าใจอย่างเดียวเลยถามว่าคือรักรักเขามันรักอยู่แล้วไม่ตามไม่จิกไม่อะไรเลยคือ เห็นเขาทำงานก็คือปล่อยเขาขอให้คุณกลับบ้านโดยปลอดภัยก็โอเคละ คือเข้าใจเขามากๆอะค่ะ
พี่อะ
พี่ล่ะ
ค่ะฮะพี่เนี่ยชีวิตคู่ก็มีความสุขดีที่ได้มา ใช้ชีวิตอยู่กับผู้หญิงคนนี้ สิบเก้า ปีก็ คงจะมี ยี่สิบเก้า ปี สามสิบเก้า ปี สี่สิบเก้า ปี ห้าสิบเก้า ปีไปถึง หนึ่งร้อยเก้า ปี
เยอะไปไหม
ขอบคุณค่ะพี่เทพค่ะและพี่ป๊อปได้ข้อคิดดีเยอะเลยได้รู้ว่ารักแท้เป็นอย่างไรขอบคุณสองท่านเลยค่ะ
ขอบคุณพี่เทพ
กลับมาพบกับสมาคมเมียจ๋าได้ใหม่นะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี
โพลิพัทจัดให้